นางน้ำหนองมาก
นะครับ เมนู เด้อ
ใส่สอดใส่กระดูก
นี่
กินอิ่ม
ปลาข่อเฮา ผักกะแยงครับ เดี๋ยวเราก็สิตำเครื่องใส่อีกจักหน่อยเนาะก็จะมาเบิ่งครับ
เจ้าอูปลาเนาะจ้ะ อูปลาข่อน้อยที่ได้มาอันนี้ก็จ้ะ ก็สิตำพริก กระเทียมตะไคร้ใส่น้ำกันแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงจ้ะแล้วก็เฮาก็สิใส่น้ำปลาแดก ให้อูปลานำจ้ะ อูแบบบ้านๆเฮาอันนี้ตำเรียบร้อยแล้วจ้ะบ่ได้ถ่ายตอนตำให้เบิ่งจ้ะ อันนี้ตำเรียบร้อยแล้วเด้อ อันนี้เฮาจะอู จะอูใส่หม้อจ้ะ เตรียมคนเครื่องใส่ในหม้ออันนี้ก็จะมีใส่ตะไคร้ใส่นี้นำ
ว่ามันเข้าฮอด ขอนแก่นแล้ว
ก็จะมี อูมามิ
เป็นดาวกระจาย
ใส่บักพริกหน่วยนำจ้ะ อันนี้ ผักกะแยงค่ะพระเอกของงานหอม อูปลาข่อน้อยใส่ผักกะแยงช่วงนี้ฝนตกเนาะโน่อื่นมาก็เลยได้ปลาข่อน้อยหลายจ้ะ โอ้เป็นตะกินขนาดเนาะจ้ะ ผู้ใดเพิ่นอยู่บ้านนอกคนอีสานบ้านเฮาเพิ่นก็สิฮู้จักเนาะ ว่ามันเป็นแนวใด บรรยากาศดี กับทุ่งไร่ทุ่งนา อูปลา
น้ำไปนี่บ่มีบ่เคยมาจักเทื่อ บาดนี้คันโตพายุ
แล้วแล้วนี่
กำลังต่อตัวเดี๋ยวนี้มองเก่าเลย
แม่เป็นผู้เฮ็ดจ้ะ ตักบักพริกใส่
คาดว่าวันที่ยี่สิบแปดจะฮอดเวียดนามคือกัน
อืม อืม
ขอให้ลำบ่เปลี่ยนนี่
ข่าตะไคร้ โอ้ตะใส่ตะไคร้ แล้วก็พริกรส เทียม หอมแห้ง
มันบ่มันบ่ได้ไปเกิดอยู่
โขลกร่วมกัน
จีนเกิดอยู่ตรงที่จีน ประเทศจีนใต้
เดี๋ยว
เอากันเสียประเทศจีนใต้
ใส่น้ำก่อนนี้
โอ้แต่ว่าเขามาทางเก่านี่ แม่นมันก็สิมา ระหว่างเมืองเว้กับเมืองดานังคือเก่า เขาบ้านเฮาคือเก่า อืมบัดนี้มันก็สิมาหลีก หลีกภูเขาตัวสูงๆอยู่เวียดนามกับลาว
อูปลาก็ต้องใส่น้ำนำเลยจ้ะบ่ใส่น้ำบ่สุกเด้มันสิแห้งโพด
เขา
ใส่น้ำพออุจุนี่ล่ะจ้ะ
มันจะไปเขาเอิ้นหยังความกดอากาศสูงกับต่ำดึงดึงให้มันเบี่ยงยังมากมาหาจะได้กับเบี่ยงพานี่ แต่ว่า มันแปลกดี พายุลูกนี่คือกันนี่ หมุนทวนเข็มนาฬิกา นี่คือกัน แต่ว่ามันบ่เบี่ยง มันตรงใช้ตรงหันเลย
ใส่น้ำเล็กน้อย
น้ำล้างโคก
อืม
ตก
น้ำล้างเครื่องลงไป
มันบ่แซ่
ไหนดูก่อน
บ่ค่อยมีลมแห้ง เมืองเหนือเนาะ
ดูว่ามันจะสุกบอ
เอา
คนร่วมกัน
คนให้มันเข้ากัน
อุบลนี่ จังหวัดอุบลนี่อำเภอเมืองอุบลกับอำเภอเดชอุดม นอกนั้นบ่มี
เกลือใส่น้ำกลัวมันไม่สุก โอเค ทีนี้มันก็จะหอม
เอ้ยโกกัน
ใส่น้ำปลาก่อนใส่แล้วน้ำปลาจ้ะ
โอ้ เสาไฟแต่โกขับแดด
เดี๋ยวแม่เจ้าของเอาไว้เอง
มา ใส่น้ำปลา น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่น้ำปลา ไป บ่ใส่หลายมันสิบ่แซ่บไป
กำลังพิจารณาถึงว่า ตัดพวกนี้ก็
ใช้ไฟ เอาถ่านที่เก่า
ไปงานนั้น เรียนอยู่เขตกลับมา มือสาวมาเบิ่ง เอาลงให้เรียบร้อยเทวดา มากองเอาเนาะไปที่คืนนี่บ่ถือต้นไม้จัก บ่มีหยังเสียหาย แต่ว่าหักเคิงลงมาเลย บาดนี้ เพราะยังคืออย่าง เสียหายเพราะอยู่ใต้นั่นพริกไทยสองต้น
จะเติมทำแหน่จักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวมันสิบ่สุก
เวลาก็เอาไว้สามเมตรยังเหลืออยู่ประมาณห้าเมตร หักเคิง เอาไว้เอาไว้เพื่อว่า
ไม่ต้องทำอะไรปิดฝาไว้
เอามาคนอื่นแล้วเสือกไม่ผูกแนวไหน
อืม ปิดฝาไว้แม่นึงรอให้สุกอย่างเดียวเลยจ้ะ
บางคืนไม่ผูกคนแค่ขึ้นไปโยนลงที่หักเคิงนะ
อ่ะ
ได้แล้วครับได้ที่แล้ว นี่แหละจังแมนคัก โอ้ย วิถีชีวิตเฮาเนาะ ยามไร่ยามนา ได้กินข้าวกับ อูปลานี่ หอมผักกะแยง แซ่บๆมาเด้อครับ อาจจะเสียงสลับไปสลับมาในเด้อ <laughs>
ว่าสิเปิดจออยู่รอบนึงอยู่แต่ว่าจักสิมีอีกหรือบ่
โอ้จะมันเป็นตาแซ่บ
แม่น
อืม พอละสิเอาตักใส่ถุงมือให้ยาย บ่ฮู้ว่าซีมเบิ่งแหน่หำแม่บ่ได้ปรุงอีกได้เทื่อเดียวแล้วเลย